ชวนเพื่อนใช้รับเงินฟรีที่แอป True Money ครับ วันนี้หมอแมวจะมาแนะนำวิธีการหาเงินฟรีนะไม่ต้องลงทุนเพียงแค่แนะนำเราก็มีสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านแอป True Money แล้วครับ วิธีการก็ง่ายแสนง่ายครับ ให้เรานะโหลดแอป True Money ซึ่งมีลิงก์อยู่ทางด้านใต้คลิปนะครับ ทุกคนเข้าไปกดได้เลยนะ แล้วก็สมัครผ่านลิงก์ตัวนี้ โหลดแอปนะครับ ลงเครื่องลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะ สแกนใบหน้าให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาสร้างรายได้กันเลยครับ วิธีการง่ายแสนง่ายครับ ทุกคนที่ทำงานหรือใครที่เรียนอยู่ ถ้าเรามีไลน์กลุ่ม เรามี Facebook เรามี YouTube เรามี TikTok เราสามารถที่จะชวนเพื่อนๆนะครับ ชวนคนรู้จักชวนคนในครอบครัว มาใช้แอป True Money และรับเงินนะครับ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง คน ถ้ามีใครสมัครผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้รับ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง คนนะครับ เห็นลิงก์ตรงนี้ไหมทุกคน มีทั้งลิงก์และ คิว อาร์ Code นะครับ เราสามารถจะเอาลิงก์ตัวนี้ไปแชร์ครับ ในกลุ่ม ไลน์ ของเรา ในกลุ่ม Facebook ของเรา ใน YouTube ใน TikTok ของเรา ถ้าใครที่สนใจ อยากจะสมัคร อยากจะใช้แอป True Money นะ เขาสมัคร เขากดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับเงิน สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง คน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆท่าน ในไลน์กลุ่มของคุณมีเพื่อนอยู่กี่คน ฮ่า อย่างของผมเนี่ย โอ้เยอะมากเลยนะครับ ในไลน์กลุ่มที่ทำงานผมเนี่ยก็เป็นร้อยสองร้อยคนเลยนะ ดังนั้นเนี่ย เพียงแค่เราแชร์ครับ แล้วก็แนะนำให้เขาใช้นะ เราก็จะได้รับ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง คนครับ ทีเนี้ยมันจะมีคำถามว่าแชร์แบบเนี้ยมันเป็นแอปผิดกฎหมายไหม มันจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดมาใช้เหรอ ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับว่าแอปเนี้ยเป็นแอปที่ควรจะมีติดในโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องเลยก็ว่าได้ นั่นก็เพราะว่าในยุคที่เราใช้จ่ายแบบไม่พกเงินสด เราเข้าร้านสะดวกซื้อ ใครที่ใช้บริการเซเว่น ใครที่ใช้บริการแมคโคร โลตัส บิ๊กซี ร้านค้าชั้นนำต่างๆนะครับ เรามี True Money เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นครับ เหตุผลเพราะว่าเราเข้าร้านชั้นนำพวกนี้เราใช้แอป True Money ในการจ่าย ซึ่งมันง่ายมากๆ และที่สำคัญจ่ายผ่าน True Money มีสิทธิ์ได้รับสิทธิพิเศษฟรี อย่างเช่นได้รับแต้ม ได้รับสิทธิในการชิงโชคนะครับ ได้รับเงินคืน ซึ่งแอป True Money เนี่ยมันอเนกประสงค์มากๆนะมันช่วยทำให้เรามีสิทธิพิเศษนะในการใช้จ่ายของเรา แทนที่เราจะจ่ายไปเฉยๆนะเสียเงินไป ไหนๆจะเสียเงินแล้วนะครับ ได้แต้มกลับมาสะสมแลกของรางวัล ได้แต้มกลับมาแลกกลับเป็นเงินสดอะไรแบบนี้ มันก็คุ้มค่าสำหรับเรามากกว่าใช่ไหมล่ะครับ และที่สำคัญถ้าใครใช้เครือข่ายของ True อยู่แล้ว นะเราสามารถที่จะใช้งานนะควบคู่กันได้เลย ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานแอป True Money แบบขั้นพื้นฐานและแบบขั้นสูงให้ทุกคน ได้ลองไปพิจารณาดูนะครับ ในแบบขั้นพื้นฐานเราสามารถจะโอนจ่าย นะเติมเงินนะครับ สแกนจ่ายตามร้านค้าได้ เรียกได้ว่าเกือบจะทุกร้านเลยก็ว่าได้นะ เราสามารถไปโอนจ่ายได้ทุกที่ และที่สำคัญก็คือเรายังสามารถ เติมแพ็กเกจเน็ต ใครที่ใช้ True ใครใช้ ดี แท็ก เราสามารถเติมแพ็กเกจเน็ตในราคาที่พิเศษ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ คือราคามันจะถูกกว่าทั่วๆไป มันจะมีโปรโมชั่น มีการลดลดราคา ในโปรต่างๆแทนที่เราจะไปสมัครข้างนอก เรามาสมัครในนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะราคาถูกกว่าข้างนอก ราคาถูกกว่าทั่วๆไป แล้วก็มีเกมให้เราพิชิตรางวัล นะ มี สิทธิพิเศษต่างๆ อย่างเช่นเราจะเติมเงินเติมเกม นะจะไปใช้จ่ายในร้านค้าชั้นนำต่างๆ เราสามารถที่จะใช้ True Money เนี่ยนะครับ ซื้ออย่างเช่นเนี่ยคูปองส่วนลด เนี่ยสมัครสมาชิกนะ เห็นไหม เนี่ยใช้จ่ายรับแต้มเพิ่ม มีวงล้อรับทรัพย์เนี่ยหนึ่งแสนบาทเนี่ยถ้าเราโชคดีนะครับ มีอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเนี่ยวันละกี่บาทกี่บาทเนี่ยว่ากันไปเนี่ยเห็นไหม บางทีมันก็จะมีดีลอย่างเช่นเติมเอ่อบัตรเติมเงินห้าสิบบาท แต่เราซื้อในเนี้ยซื้อได้ในราคาสี่สิบบาทอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะ ผมเคยเลื่อนผ่านเจออยู่ ซึ่งตรงเนี้ยมันช่วยให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับ เพียงแค่เราซื้อผ่านทาง True Money นะ แล้วการใช้งานขั้นสูง นะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะแนะนำไปทีละอย่างเลย เริ่มต้นจากการฝากเงินครับ เราสามารถใช้แอป True Money ในการฝากเงิน รับดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารทั่วไป ธนาคารทั่วไปเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่บาทห้าสิบ แต่ เนี่ย เค เค พี Start Saving ที่อยู่ใน True Money เนี่ยให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ และเป็นดอกเบี้ยเรียลไทม์ หมายความว่า มันจะมีดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นแบบนี้ทุกวันทุกวัน ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ผมเคยใส่เงินไป ห้าหมื่น เมื่อก่อน มันจะขึ้นตรงเนี้ยวันละสองบาท สองบาท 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 ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเห็นไหม ดอกเบี้ยมันสูงกว่า ธนาคารทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าผมมาใช้งานมาสองปีแล้ว และที่สำคัญครับ แอป True Money สามารถจะผูกพ่วง นะกับแอป เซเว่น ได้ เราสามารถจะจ่ายเงินผ่าน เซเว่น แอป นะ โดยลิงก์กับ True Money นะ รับแต้มเพิ่ม สอง เท่า รับสแตมป์เพิ่ม สอง เท่าอะไรแบบเนี้ย มันช่วยให้การใช้จ่ายของเราเนี่ยคุ้มค่ามากขึ้น มีสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น ต่อมาครับ ในเรื่องของการเงิน True Money สามารถที่จะซื้อหุ้นกู้ได้ สามารถที่จะใช้ลงทุนได้นะครับ ซื้อหุ้นกู้ ซื้อประกัน ซื้อกองทุนรวมผ่าน True Money ได้ และยังสามารถ เป็นเหมือนกับบัตรเครดิตของเรานะเราสามารถที่จะรูดจ่าย เอาสินค้ามาก่อนแล้วจ่ายทีหลังก็ได้ หรือถ้าใครนะต้องการเงินเป็นก้อนแอป True Money ก็จัดให้คุณได้นะครับโดยมีสินเชื่อวงเงินกู้วงเงินสูงสุดสองล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย ตามกฎหมาย แล้วก็อนุมัติไวนะครับสมัครง่ายด้วยลองไปใช้กันดูถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เงินก้อนนะครับจะได้ไม่ต้องไปกู้นอกระบบอ่ะนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้แอปนี้นะยังไม่เคยลองใช้ True Money ลองมาทำความรู้จักลองมาใช้ดูครับและมันจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นจริงๆ สรุปสุดท้ายครับ วิธีการที่จะ หาเงินผ่านแอป True Money ก็คือชวนเพื่อนมาสมัครครับชวนเพื่อนมาใช้ เพื่อนที่อยู่ในไลน์กลุ่ม นะกลุ่มที่ทำงานกลุ่มที่โรงเรียนมีโซเชียลมีเดียมี Facebook YouTube มี X ก็ เอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแปะไว้เอา คิว อาร์ Code นะตรงนี้ไปแชร์ไว้นะครับใครที่สมัครผ่าน ลิงก์ของเราผ่าน คิว อาร์ Code ของเราเราก็จะได้รับสามสิบบาทต่อหนึ่งคนครับ และนี่คือเทคนิคง่ายๆทุกคนสามารถทำได้ลองเอาไปใช้กันดูแชร์ไปให้คนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับรับเงินฟรีจาก True Money ครับเช่นเคยครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ Subscribe ติดตามช่องของเราแชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจ ส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสังคมของเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักการแบ่งปัน อย่าลืมนะครับใครสนใจอยากจะสมัคร True Money อย่าลืมสมัครผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอก็ได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสมัครกันเยอะๆนะ